ส่วนลดมีกี่ประเภท มีสองประเภท หนึ่ง ส่วนลด การค้า Cash discount สอง ส่วนลดเงินสด Cash discount อ่ะส่วนลดสองประเภทนี้มันต่างยังไง ถ้าถามว่าส่วนลดมีกี่ประเภท มีสองประเภทสองประเภทคืออะไร ส่วนลดการค้าและส่วนลดเงินสด ส่วนลดการค้าเป็นยังไง เหมือนไปเดินตามห้างเลย แปะอยู่หน้าร้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเนี้ย ตามห้างต่างช่วงปีใหม่ลดราคากันเยอะ จูงใจให้คนเข้ามาซื้อสินค้า ส่วนลดการค้า ส่วนมากแล้วส่วนลดการค้าก็คือการซื้อสดอะอย่างเราไปเดินตามห้างเราซื้อจ่ายเงินสดเลยใช่ไหมอ่าเนี่ยส่วนลดการค้า อีกประเภทหนึ่ง ส่วนลดเงินสดก็พวกสองทับสิบ N ทับสามสิบ สองทับ อี โอ เอ็ม N ทับห้าสิบ อะไรพวกเนี้ย ผมจะขออธิบายแค่เพียงสองเงื่อนไขนี้พอนะ สองทับสิบ N ทับสามสิบ ตอบได้ไหมหมายความว่าไงบ้างสองทับสิบ N ทับสามสิบก่อน
เปอร์เซ็นต์สิบวัน
อ่าโอเค การซื้อขายครั้งนี้จะต้องจ่ายชำระภายในสามสิบวัน เน็ตเนี่ย N คือ net สามสิบวันแต่เขาต้องการจูงใจให้ผู้ซื้อมาจ่ายเงินเร็วเขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณมาจ่ายภายในสิบวันนะจะให้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าที่ซื้อกัน ดังนั้นตัวหน้าสุดก็คือส่วนลด ตัวนี้คือระยะเวลาสิบวัน อันนี้ตอบได้อยู่แล้ว อ่ะต่อไปอีกตัวหนึ่งสองครับ อี โอ เอ็ม N ทับห้าสิบหมายความว่าไง อี โอ เอ็ม End of month ก็คือสิ้นเดือน ระยะเวลาก็คือจะต้องมาจ่ายภายในห้าสิบวันนับจากวันที่ซื้อแต่ถ้ามาจ่ายภายในสิ้นเดือนจะให้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเกิดเปลี่ยนสองเป็นห้า ก็คือจะให้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อี โอ เอ็ม หมายถึงสิ้นเดือน ต่อไป พูดอย่างนี้แล้วอาจจะมองไม่เห็นภาพมาคำนวณวันกันหน่อย วันวันที่จะได้ส่วนลดเช่น ซื้อ สิบแปดมีนาคม เงื่อนไขสองไม่เอาสองดีกว่า เอาสามทับสิบ N ทับห้าสิบ เออ ต้องจ่ายภายในวันไหน คำนวณกันเป็นเบ้า สิบวัน
ยี่สิบแปด
นับวันที่สิบแปดป่ะ นับหนึ่งตั้งแต่วันที่สิบแปดนะไม่นับถูกป่ะเราก็จะกลายเป็นสิบแปดบวกกับสิบก็ได้เท่ากับวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม ถูกไหม อันนี้นะ ถ้าจ่ายวันที่ยี่สิบเก้าได้ส่วนลดไหม ไม่ได้อ่ะข้อนี้ง่ายไป ไอ้ข้อ ยี่สิบแปด ซื้อวันที่ยี่สิบแปดระยะเวลาสิบวัน ทำไง คิดตามเลยนะ
เจ็ดเมษา
เจ็ดเมษาเจ็ดหรือแปดหรือหก ขอระบุวันที่ชัดเจนเลย
เจ็ด
อ่ะเวลาการทำถ้าเรารู้ว่ามันข้ามเดือนเราจะคำนวณอีกแบบหนึ่งดังนี้ถ้ารู้ว่าข้ามเดือนนะ ก็คือเดือนมีนาคมมีสามสิบเอ็ดวัน ลบวันที่ซื้อคือยี่สิบแปดดังนั้นภายในเดือนมีนาคมนั้นจึงมีแค่เพียงสามวัน เมษา ก็คือเจ็ดเพราะรวมกันก็คือสิบ ดังนั้นต้องจ่ายชำระหนี้ภายในวันที่เจ็ดเมษา แยกออกปะเนี่ย เวลาเราดูเนี่ยเราต้องดูว่า ดูด้วยตามองเลยว่ามันจะต้องไปจ่ายภายในเดือนนี้หรือเดือนหน้าถ้าเรามองแล้วมันดูว่าเป็นของเดือนนี้เราบวกระยะเวลาไปเลย แต่ถ้าเรารู้ว่ามันข้ามเดือนแน่จะต้องใช้เวลาการคำนวณอย่างนี้นะ เอาจำจำนวนวันเต็มๆลบด้วยวันที่ซื้อขายกันออกมาเป็นวันสุทธิของเดือนนี้